บ๊ายบาย
นี่คือทีมหน่วยกล้าตาย
มีใครบ้างเนี่ย
ของผมมีสองคน
ของอาจารย์ถาวัลย์ราชวัฒน์
จานลำจินจานนาฏ
มีท่านอาจารย์อำนาจอาจารย์ลำจีนท่านอาจารย์ปัญญา น้องกบ
เฮ้ยไม่ใช่เสื้อเหลืองพ่อไม่ได้เสื้อเหลืองมาเหรอวะ
ไม่เอามา
ไม่เป็นไรคิดว่าพ่อเสื้อเหลือง
ตัวนี้ก็
ไม่ครับ บอกเขาไปสีเหลืองคิดว่าพ่อ เอาสีเหลืองมา
เนี่ยจับพอจับปะการังหน่อย
เดี๋ยวไม่เคย
มีมันเหมือนกับมีอะไรอยู่ตรงมือ พอเราจับปะการังเหมือนอะไรอยู่ ที่มือ
โอ้ย
กันมา
นี่เป็นชาวเกาะกันมาตลอดฮะ
ชาวเกาะ
คนว่ายจริงๆมีสองคน
ชาวเกาะแกะ
นอกนั้นเป็นชาวเกาะตัวจริง
นอกนั้นเป็นชาวเกาะนะคะ โอ้มีหน่วยกล้าตายมีพี่ติ่งของเราด้วย พี่ติ่งสุจนานะคะ
ตัวเชือกตัวเชือก
จะลากไปเรียกหน้าตาย
นี่
เป็นชาวเกาะใช่ไหม ฮะอันนั้นเป็นชาวเกาะเนี่ย
โกบานโกบาน
จับปลายเชือกไว้
เดี๋ยวมันดูมันมัดขาตัวเองเหรอการ์ตูนเนี่ย
โอ้ท่านอาจารย์นิพานะคะโอ้โหนำทีม
ไม่ถึง
อ้าวเกาะเชือก
หมดแรงแต่เพียงเท่านี้
ที่เกาะเชือกมาแล้วนะครับอาจารย์ ต่างก็เหน็ดเหนื่อย ภายใต้ท้องทะเลเราไม่มีโอกาสที่จะได้นำกล้องลงไป เท่าที่ผมดูก็มีคน